บาร์โฮสเที่ยวบ่อยเหรอคะ
พี่ครั้งหนึ่งหนูเคยไปช่วง
ครั้งเดียวเหรอ
ไม่ใช่ครั้งเป็นเดือนเป็นติดเป็นเดือนทุกคืน
เที่ยวหนักเป็นเดือน
อ๋อ
ทุกคืน
ช่วงที่ทำแฉกลางคืนเนี่ยแหละ
พอเสร็จแฉแล้วก็ไปเสร็จแฉแล้ว
อืม
ก็ไป
ก็ไป
ปุ๊กโกะ standby ปุ๊กโกะ standby ปุ๊กโกะพร้อม standby อยู่แล้วไง
<laughs> ไปดูแลไปดูแล
ปุ๊กโกะพี่แต่ถ้าสมมติเราไล่เรียงความรักเข้ามาจริงๆอ่ะไอ้เรื่องบาร์โฮสมันยังเพิ่งมาหลังๆช่วงที่เราเริ่มรวยเริ่มมีเงินแล้วอ่ะ
อืม ค่ะค่ะ
อืม
ไอ้ช่วงที่เป็นดีเจใหม่ๆทุกวันอ่ะ
อืม
ตอนนั้นเป็นพิธีกรอีเวนต์
อืม
ก็ไปเจอกับนายแบบคนหนึ่งป้าตือเนี่ยแหละ
ค่ะ
แนะนำ
อืม
ที่แบบว่าไปซื้อมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์อะไรเนี่ย
อ๋อ
ย้อนกลับไปสัก
อ๋ออันนี้คดีมอเตอร์ไซค์
อ่ะงั้นแสดงว่าอ่ะตอบเรื่องของด้าก่อน
เออ ไม่เคยมีแฟนเป็นดาราเลยนะพี่บางคนถามโอ้โหมันจะต้องได้กินดาราเยอะมากเลย
ไม่มีเพราะไม่ชอบหรือไม่มีเพราะ
เพราะเขาไม่เอา
แปลว่ามีคนที่เราจีบอยู่
มีแต่ก่อนเขาเป็นดาราพี่จะเอาจริงๆถ้าสมมติชอบดาราน่ะมีอยู่ชอบอยู่คนเดียว ที่เคยไปจีบเคยไปแบบเป็นวีรกรรมซึ่งก็เคยเล่าในรายการแฉไปอ่ะก็คือแอมชอบสมัยก่อนเขามาเล่นหนังพจน์อานนท์มาดามสนิทกับพี่พจน์สนิทกันปรากฏเห็นปุ๊บโอ้ผู้ชายคนนี้ฉันต้องเอาไปทำผัวให้ได้ไอ้ความสุดความแรดของเราเนี่ยคือก็หนึ่งในตองอูอยู่ถูกต้องไหมล่ะ
ค่ะ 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 อืมอืมอืมค่ะ
ณตอนนั้นฉันจะต้องเอาเด็กคนนี้ได้ปรากฏว่าอายุเขาเพิ่งสิบหกสิบเจ็ดพี่
อืมพรากผู้เยาว์อะนะลูก
ใช่ไหมล่ะแต่เราก็เพิ่งยี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่เยอะมาก
อืม ค่ะค่ะ
ทำยังไงดีวะ อ๋อ เขาเปิดร้านขายหมาเราต้องไปซื้อหมาเขาแต่เมื่อก่อนเนี่ยเงินเดือนยังไม่ถึงห้าหมื่นเลยแต่หมามันตกตัวละห้าหมื่นกว่าบาทอะพี่อ้อย
อืม โอ้
ทำยังไงดีอะ
ไม่ถ้าแค่รู้จักก็ให้คนแนะนำไม่ได้
อืม
ไม่ได้ไม่ได้พี่เราจะต้องรวย เพราะว่าเราคิดมาตั้งแต่เด็กว่าเราจะต้องมีเงินเราจะต้องรวยพี่
อ๋อมัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปิดตัวอย่างที่มีความเกรงใจแบบเป็นลูกค้าให้
ถูก
สร้างความประทับใจอย่างนี้
ถูกทำยังไงดีวะอ๋อหลอกเพื่อนก่อนแล้วกัน
ค่ะหลอกเพื่อนโดย
ให้เพื่อนไปซื้อหมา
ค่ะ
ปรากฏว่าหลอกเพื่อนไปหลอกเพื่อนมา เพื่อนมาบอกกูจะซื้อทำไมภาระกูไม่ซื้อ เอาไงวะอ่ะ ย่าน่ะใส่แหวนเพชร
อืม
วางยานอนหลับย่าเว้ย
วางยานอนหลับยา ซึ่งเรารักย่าใช่ไหม
รักสิแต่ก็คือย่าดีใจย่ากินน้ำชาย่ากินน้ำชาหน่อย
แล้วเราก็เราดูละคร
เอากินแล้วย่ากินกินกินอุ้ยย่าดีใจเลยอุ้ยวันนี้หลานสงสัยจะเอาเงินเท่าไหร่ลูกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไม่ได้เอาเงินย่าหลับสิหลับสิ
ค่ะ
ปุ๊บถ้าสมมตินางหลับปุ๊บแล้วเราก็สามารถเอากุญแจเซฟนางมาเปิดได้อะ
แล้วแล้วนางหลับไหม
หลับ
แล้วเอาไปไหม
เอาแล้วเราก็ไปขายจับได้เลยว่าไปขายร้านเพชรอยู่ตรงสะพานควายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอาแหวนไปแหวนเพชรย่า
ตรงสะพานควาย
แล้วก็ได้เงินมา
ได้เงินมาแปดหมื่นบาทเสียใจมากพี่อ่านเพราะว่าย่าบอกว่ามันกระหลัดกว่าเราได้มาแค่แปดเก้าหมื่นบาทอะไรเงี้ย
อื ม
แปลว่าสุดท้ายย่าก็รู้ด้วยว่าขโมย
ย่ารู้ทุกอย่าง
แล้วย่าโกรธไหมคะ
เงียบ
ไม่เคยโกรธ
อืม
จริงเหรอ
ย่าเป็นคนไม่เคยโกรธเขาหัวเราะ ย่าพูดยังไงรู้ป่ะเวลาจับได้อะไรเงี้ยย่าหนูทันสมัยมาก
เออ
เอาเลยลูกอยากกินเหล้ากินให้สุดอยากทำอะไรเนี่ยเออทำให้สุดเลวเลวให้สุดนะลูกแล้วรีบกลับมาเป็นคนดีของย่าให้ได้นะ
โหน่ารัก
โอ้โหตายประโยคประโยคสุดท้ายเจ๋งมากอ่ะ
ประโยคนี้แบบ เออ
เอาให้สุดลูกทำอะไรหนูทำให้สุด
ค่ะได้ยินดังนั้น
เราสุดจริง
<laughs> ช็อตต่อไปเฮ้ยแต่ว่ามันจริงแปดหมื่นมันก็เกินห้าหมื่นแล้วไงมดดำต้องแสนหนึ่ง
ซื้อสองตัวพี่ ต่อใช่
ทำไมต้องส่งตัวเดี๋ยวไม่รวยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไม่ใช่หรอกก็คือเดี๋ยวหมามันก็แบบว่า
เดี๋ยวเหงาเหงา
พี่เข้าใจอยู่ป่ะว่าสมมติเราเอาเงินแสนไปให้ผู้ชายอ่ะผู้ชายจะต้อง happy กว่าเราเอาไปแค่สี่แปดเก้าหมื่นเดี๋ยวผู้ชายจะมาเที่ยวกับเรายังไงอ่ะ
แต่ว่ามันยังไม่พอนะทำอะไรอีก
ฮะ
ทำไง
มันขาดสอง
ต้องทำอะไรอีก
ดีอ่ะ
หมื่น
สองหมื่นไม่ใช่สิก็เอาปู่เนี่ยแหละ
วางยาปู่ต่อ
ปู่ก็นั่นแหละเหมือนเดิมมาแหละ
แล้วขโมย แล้วขโมยอะไรไปของปู่
พระสมเด็จรุ่นหนึ่ง
โอ้โหเอาไปขายอีกแล้ว
ขายอีก
และเขารู้ได้ยังไงว่าเราเอาไปเราสาร
เราบอกเขา
อ๋อพอพอ
ไปกลับไปสารภาพ
สักพักวันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเขาจะหาแล้วของของเขาหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็บอกว่ามึงขโมยไป
หนูเอาไปเอง เอาไปซื้ออะไรไปซื้อหมามาเนี่ยที่ปู่ย่าเลี้ยงอยู่เนี่ยสองตัวเนี่ยแหละ
อืม Club Friday Show.